หมายเลข เจ็ดหนึ่งสาม สวดมนต์ครั้งที่ สี่สิบสี่ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ข้าพเจ้านางสาวอังสุมาลิน พรหมสวัสดิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์สมองค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันตังอภิ สันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะปราชิตาสังคเตตโขปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุขมะกังสุสารถีวเนตานิคะหิทวาอินทริยานิลักขันติปฏิตาติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาเขลังเชตวาปะริคังอินทขีลังโอหะจัมมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสันติอปยภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุยะเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาทัสสุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตานังทัสสนายภิกขุสังฆัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิมยหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวปยภวิสันติอนาคตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตาละหิอาติกาคิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเก กิตตายิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มนาสิกาโลธาภาสิสาสามิติเอวัมพันติติโขเตภิกขุวะโตปัตตโสสุภควาเอตทโวจาสิโลกมนุกัสสามิ ยะถะภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาเลนา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมัสสาสุทธาวิปัสสานามาวิลาภิยโยปัญจสติยเทวาวเน กาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธสัสสาสนังเตสัมปทุ เตสัมปาตุระหูยานาอมนุสานัทัสนังอเปเกสตามะทะขุงสหัสสังหสะสตลิงสตังเอเกสหัสสานาอมนุสานัมัทสุงอเปเกนันตามะทะขุงทิสาสภาพุตตาอหุงตันตสพัง อภิญญายาววิคิตวานาจคุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวากยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหัง กิตตายิสาสามิคิดาหิอนุปุพโสสตตสหัสสาวยขาภูมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนางสามิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนางสามิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนางสามิติงวนังอิเตเตโสรสหัสสายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามนาภิกมุงภิกขุนางสามิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนางสามิติงวนังกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนางสตสหัสสัง ยะขานางปยิรุปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปะคะสามิติงวนังปุริมันตทิสัง ราชาทัตตลัตโถปัสสาสติกันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโว อินทานามามหาพลายทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมภานานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลายทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนา อภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังปชิมันจทิสังราชากุเว วิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังอุตตาลัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโว อินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังปุริมาทิสังทัตตละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสัททัทลมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะเสโทจักกิโนมัทุนิมัทุจัปปานาโทโอปมัญโยตเทวสุโตจมาตาลิจิตตเสโนจักคันทโพนโรราชาชโนสโพตอาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเย จะราชโนคันทพาสหราชุพิโมทามนาภิกมุงภิกุนางสามิติงวนังอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกา กัมพลสัตตลาอาคูปายคาสหายติพิยามุนาทัตตลัทธาจากอาคูนาคายสัสสิโนเอวรมันโนโมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปสิ ปักขิวิสุทธจักโขวิหายสายเตวนะมัชฌปตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปนาสารนมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสัมมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชา มหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปจิตติสุติติจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจะพลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนยหิตวังพลิงเสนังลาหุพัทมุปาขมงสัมโยธานิ พัทันเตภิกขุนังสามิติงวนังอาโปจัตเทวาปทวีจัตเตโชวโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอโคเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังเวทูจัตเทวาสหาลีจะอสมาจัทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุลคิตาสุเรสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุลคิตานักขตนิปุลคิตวาอาคูมันทวลาหากาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังอัฏฐคูจัสหภูเทวาชลมคีสิขาลิวาลิทกาจโลชาจะอุมา ปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสาวเนสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังสามานา มหาสามานามานุสามานุสุตมาเป็นทัพปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถคูหรโยเทวาเยจะโลหิต ตะวาสิโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสามิติวนังสุกากลุมหาอรุณาอาโคเวคานาสาสหาอุทาตะกายหาปาโมขขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตาหาราคาชามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยสิสาอภิวัสติทัสเสเตทัตถากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสามิติวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิตากาลามะเสถาโชตินามาจาอาสวา นิมานรตติโนอาคูอัตคูปรณิมิตาทัสเสเตทัตถากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสามิติวนังสัทเถเตเทวานิกายาสเพนานะตะวันนิโน นามันนะนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปพุทธจาติมะขีลังโอคตินามาสวังทะเขโมคะตาลังนาคังจันทวะสิตาสิตังสุภมะปารมัตโตจัตปุตตาอิทิมโตสหัสสังนางกุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสสพมะโลกนังมหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสลาอาคูปัจเจกะ วัสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินทิเทเวสัพพมะเกมาลเสนาภิกามิปัสสกันหาสามันทิยังเอถคันหาถาพันธถาลาเคนะพันธมัทุโวสามันตาปริวาเลถามาโวมุจิตะ โกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปานินาตาลมหาจาสลังกตวนะ เพละวังยถาปวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสปัญจะสัพพังอภิญญายาววิคิจวนะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสวเกสสเนละเตมะละ เสนาภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาลาหิ วิตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชายุงสัพเพวิชิตังสังฆมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธ เตชะสารัตนะตยธรรมิกา เตชะปสิทธิปัสสีเทวานาลายะปาละไมสุลา สิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชยะชยะทละนิทละนิอุทธิอุทธินาทินาทีชยะชยะคัง คะคณะรัตนะละนิสัยนิรยะสยะเสนะเมรุราชพระนราชีชยะชยะคัมภีระโสมพีนาเคนะทะนาคีปีศาจตภูตกาลีชยะชยะทุนนิมิตาโลคีชยะชยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชยะชยะวรุณนะมุขสาตาชยะชยะจำปาทินาคะกุละทันกะกะชยะทยะคัจฉะคณะนะตุลงสุกะละผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชยะชยะวรุณนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนะนาลีปุนะสุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะทละนิตละตถา สุชัยยาชยะชยะทละนิสานะตินะ สทาชยชยมังกะราชลัญญาภวะเคชยชยวรุณยเคชยชยลักขเสสุรภุชะเตชาชยชยพัมเมนะทคะนาชยชยราชาธิราชสาชชายชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตลัทโก อัฏฐาลสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชลัยชัยลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถิภวันตุเตเอเตนะ พุทธเตเชนะโหนตุเต ชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพมะคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัง โพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาปุปันนคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลสะ จะปาปิมโตปะโลปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณามเหสีโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยโหติชยสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานาอาคปโตปโมเทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตตสุจิถังพมะจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานาลพันตเถปทากิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตา รุนหา พุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหนทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนะโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทาลขันตุสัพพสัตตนังละขันตุชินะสาสนังยากาจิปตะฐานัง ปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนละถายุตตะกาเลสวสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตันตละโขภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภวโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขารานิตติ ตังตถาคตาโน อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌติตวา อภิสเมตวา สิกขติเตเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมัตติ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคตาโนอภิสัมพุชฌติตวาอภิสเมติ อภิสัมพุชฌติตวาอภิสเมตวาสิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติ อุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาธัมมะ สัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคตาโนอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌติตวาอภิสเมตวาสิกขติ เทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติ อุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตติธัมอิอิธามะโวจะภควาอเตอัตตมนาเตภิกขุวโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยยานะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตังปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว และสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามานุพโลหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจมาตัปปังโคชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็น กิจที่ต้องทำในวันนี้ใครรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆลันเตนะมหาเสนามัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมันติตังตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอจิขเตมุนีติพระมุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้เป็นว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะต้องพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรา มีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมะเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอีวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนะนินิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจังวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรัช นิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวะหังมริสามิเราก็จักตายเช่นนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะ สังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พระเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนะโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาหนตุ สุขิตาหนตุทุกขาปมุตตันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพปิสา สัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพอาจาริยุปัจชายะสุขิตาหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพนคตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพสามะตินางสามัสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาริวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกาโลนะเตทะวิหารามันทะเลเถราจัมมชานวกาจัพพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสาราสปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสเพปิทุกขสกาลนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรม มัทธลาจุจาปุคลาสังโฆโหตุสมโคตมะโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยยามะ ธเมอริยปเวทิเตสป ปัสสันนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัพ สัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุ วุธิภาวายะสัตตานังสามิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจะอารัชชังนิจังละขันติ พุตตะกังเอวังธเมนะราชโนปะชังละขันตุสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัจจาจนิทุกขาพยาปัจจาจนิพยาโสกปัจจาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมภทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุส ภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมงคลสุมังคลคาถาหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตลังหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตลังหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตลัง สเพพุทธาภลปตาปเจกนันเจียงพระอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาภลปตาปเจกนันเจียงพระอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาภลปตาปเจกนันเจียงพระอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสปเตสเพพุทธาภลปตาปเจกนันเจียงพระอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาภลปตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาภลปตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาภลปตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาภลปตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาภลปตาปเจกนันเจียงพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยและประเทศไทย คนไทยทุกคนทุกคนทุกท่านค่ะ ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า และครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญ อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ ฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ